โอ้ยโยนลงไปกัดเลยนะครับ ตัวนี้ โอ้ปลาเก๋านะครับ ตัวใหญ่ด้วย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันที่บ่อเอกนายหมานะครับ ก็พอดีเห็นเขากลับมาเปิดให้ตกแล้วนะฮะตอนนี้ค่าคัน 200 เนาะ เอาปลาออกไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นนะ ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากทำคลิปนี้ออกไปโปรโมชั่นหมดไปหรือยัง เพราะว่ามัน 30 พฤศจิกาผมเดาว่าน่าจะยังไม่หมดนะครับ ก็โปรโมชั่นจะเป็น 500 บาทเนาะแล้วก็สามารถเอาปลาออกได้ประมาณ 1 กิโลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอ๋อตัวหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นกระพง ได้ 2 ตัวประมาณนี้มั้งเดี๋ยวลองไปดูในเพจดูนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เพจไว้ให้ข้างล่างนะฮะก็วันนี้มาตก ปลาเก๋านะฮะเนื่องจากพี่อาร์ตอยากมาตก แต่คนอยากมาตกดันตื่นสาย แล้วก็ ขณะนี้เวลา จะ9โมงนะ8โมง45พี่อาร์ตยังมาไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยว <laughs> ผมน่าจะโซโล่ก่อนก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ Set Up อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็วันนี้ มา 2 คันนะ แต่น่าจะใช้คันนี้เป็นหลักนะครับ Street Limited นะฮะ แล้วก็เป็นคันฮิวกะนะครับ เป็นเวอร์ชัน Thailand Special ด้วย นะฮะตอนคันนี้ได้มาจากพีอาร์นะ สเปค620 นะครับ ก็ ตกเน้นปลาเก๋านะ แต่เดี๋ยว กระพง ก็คงหากระพงไปด้วยนะ มีคันกระพงมาด้วยนะ ก็จะเป็น SSR คู่กับ ISM นะฮะ เป็นคันโปรดของผมนี่เองโอ้ ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องตัด นะครับ ก็สาย PE ตัวนี้ PE 1นะ ตัวนั้น PE 0.8 เดี๋ยวว่ากันนะครับ ตัวนี้ เข้าไป นี่นะเป็นกระพงแน่นอน ลักษณะนี้ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่นะครับเราไม่เล่นเหยื่อเล็กเลยนะ โฉบไม่โดดนะครับ
มีข้างๆทาง
เสียใจ
โดนมั้งเนี่ย
แม่ง โฉบไม่โดน
โดนไม่โดน
<laughs> กุเลาอะครับ
อ๋อเราตัวใหญ่อยู่นะกูเรา
ใช่ใช่ตัวประมาณเนี่ยฮะ ฟึบไม่โดนเหยื่อผมเสียดายเลย <laughs> พอย้ำไปมันตามแต่มันไม่กินละ
มันเหมือนมันช้ามันมาช้านะ
ครับเหมือนไม่รู้ว่าเหยื่อใหญ่ด้วยหรือเปล่า แบบอาจจะตกใจหรือเปล่าตอนเข้ามาใกล้ๆก็เลยสะบัดหนีหรือเปล่าไม่รู้ ตอนแรกโยน
มันเห็นคนมากกว่าผมว่า
ใช่ใช่ตอนแรกผมโยนอันเนี้ยไปอ่ะมันโฉบไม่โดน ผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็นปลายางทีนี้ก็ตามว่ายตามแล้วก็น่าจะพอมาใกล้ๆก็ว่ายออก น่าจะเห็นคนแล้ว
ป้ายนั่นน่ะมีตัวยักษ์ยักษ์เนี่ยนะข้างๆตรงรูกระชังน่ะ
ครับ
เมื่อวานผมให้อาหารปลานิล มารอตรงกล้อง
อืม
ใหญ่ มันไม่ใหญ่
ตรงอันนี้แล้วพี่อาร์ต
ไม่น่าจะใหญ่อยู่เนี่ยหมายถึงว่าราคา เออ
เขาบอกว่าเขาให้เหยื่อตรงนี้นะ มาแล้วแต้มแรกนะฮะ โอ้ ขาด ขาดนะครับ โอ้โห เมื่อวานก็ขาดวันนี้ก็ขาด พี่อาร์ต ลากขาดเลย เอาเหยื่อผมไปแล้ว <laughs> โดนตอขาดไปเลย
ต่อ
ใช่
โดนตอหรือโดนปลา
โดนทั้งปลามันลากไปครับ
ปลา
แล้วก็ลากขาดเลย
ต่อ
<laughs> มันไปขูดกับน่าจะไปขูดกับตอครับข้างใต้
น่าจะโค้งมั้ง
อ๋อ ช่วง โอ้โหเมื่อกี้ตรงเนี้ยโอ้โห รอดซะ เราจะได้กันไหมเนี่ยผมเนี่ยไม่พลาดอีกแล้วเมื่อวานก็พลาด เฮ้ยชิ้นใหญ่มากเลยนะ
เมื่อวานมันลอยอยู่ตรงรูเนี้ย นั่น แน่เลย
พาเข้าต่อไปแล้ว โอ้ยังอยู่ยังอยู่
เข้ากระชัง
ออกมาแล้วออกมาแล้วปลาเก๋า
เล็กนะ
ตัวน้อยนะฮะ แต้มแรก
ได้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 
ได้อยู่
ถ่ายรูปส่งให้แอดมินผมด้วย
แอดมินน้องอีฟเหรอพี่
ครับ
แอดมิน วิอาศักส่งด้วยนะครับโอ้ไม่อ้าปากเลยลูก นี่เราปล่อยนะครับก็เป็นปลาเก๋า
เอาปล่อยไว้ฮะ
ฮะ
ปล่อยได้
โอเค ไปลูก
ลาม
โอ้นึกว่าจะแห้วแล้ววันนี้
สรุปกินปลายาง
ผมแห้วมาเดือนหนึ่งละ <laughs> ตกที่ไหนก็แห้วหมดเลยไม่เชิงแห้วหรอกแต่มันได้น้อยผมไปตก มาแล้วมาอีกตัวแล้วนะฮะโอ้พอดีเลยนะผมกด โอ้โหติด น่าจะพาเข้าต่อ น่าจะพาเข้าต่อแหละ นี่ยังอยู่นะครับ ปลาเก๋า ไข่เก๋านะฮะ ติดปลายปากเท่านั้น ยัด กินไหม เอาไหมกับข้าวไหมข้าวไหมครับกับข้าว ไปแล้วสองตัวนะฮะก็เก๋าจุดอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ก็ตี ไปข้างกระชังเลย กอมานะครับ ก็เป็นเหยื่อปลายางหัวจิก หัวจิก3 กรัมนะปลายางอีกไม่รู้กี่กรัมหลายกรัมอยู่ เอาไม่เอาเหรอ
ไม่อยู่เผื่อเขาไม่ให้เผื่อเขาจะให้ปล่อย
ไม่เขาให้อยู่แล้วเอากลับได้
เอาไซส์นี้ตอนที่กินได้ไซส์ขนาดนี้ปะ
เล็กกว่า เรายังไม่โดนกระพงนะ อยากโดนกระพงไซส์ใหญ่ๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวกลับไปรับโทรศัพท์แป๊บนึง <laughs> โอ้ยโยนลงไปกัดเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่รู้ปลาอะไรนะ โอ้ปลาเก๋านะครับตัวใหญ่ด้วย ไซส์โลไซส์ถึงโลไม่น่าจะถึงนะตัวนี้
เปลี่ยนไม่ทันแล้ว
<laughs> โหมันลงปั๊บกัดเลยอ่ะ
โอ้นี่ โอ้นี่สวยเลยอ่ะ
นะฮะ
ใส่นี่ไซส์นี่แน่เลยเก๋ามุกครับ
อันนี้เก๋าอะไรครับ เก๋ามุก
เนี่ยที่จะลงวันนี้
อ๋อวันนี้นะฮะวันนี้ลงเก๋ามุกเพิ่มนะครับ โปรโมชั่นถึง30 พฤศจิกาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวลงในคลิปให้ครับพี่เอก ได้ไซส์ อ่ะเดี๋ยว เอาน้องขึ้นมาก่อนนะครับนี่ดู ว่าก่อนหน้านี้ 0.6 นะตัวนี้น่าจะกิโลนึงนะครับก็ โยนลงไปปุ๊บกดอัดปั๊บกัดปุ๊บ ไม่ทันได้ทำอะไรเลยตกใจเหมือนกัน นะฮะมือนะครับเก๋าและเก๋ามุกนะฮะ ประมาณโลหนึ่งตัวเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็ 0.6 พี่ตีเส้นนั้นเด็ก ที่เขาตีเขาได้ตรงนั้นทั้ง3ตัว เขาใช้ปลายางเหมือนพี่เนี่ยตีนี่นะ เขาได้ทั้ง3ตัว แวะทานปลาเก๋าที่ตกได้ก่อนนะฮะก็เป็น นะครับแล้วก็เป็น อะไรนะผัดพริกเกลือ กุ้งนะฮะตอนแรกสั่งปลาหมึกแต่สงสัยปลาหมึกหมดนะฮะเลยมาเป็นกุ้งนะครับก็เดี๋ยว แวะกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูช่วงบ่ายนะ ว่าจะได้อีกหรือไม่นะเหมือนไม่ค่อยกัดแล้วนะครับ โอเค ชาร์จโดนแล้วนะครับ พี่อาร์ตโดนปลานะพี่อาร์ตโดนปลานะฮะ อันนี้เป็นกระพงนะครับ ใสสวยเลยโลประมาณโลนะฮะ หาปลาเก๋าได้กระพง เดี๋ยวก็หลุดหรอก <laughs> เดี๋ยวก็ไม่ได้แต้มหรอก <laughs> นะฮะ ใสสวยนะฮะยกไหวไหมพี่ยกได้ปะ โอเค โอเคครับ
แล้วผมนึกว่าเก๋า
ปลาเก๋าตรงนู้นมั้ง แต่มันโฉบเหยื่อใหญ่จริงนะ ไม่กัดเหยื่อเล็ก
เออไม่คิดว่ากระโผงนะไม่นึกว่าเก๋า
โอเคครับสำหรับบทสรุปวันนี้เนาะก็ ผมได้ปลาเก๋า3ตัวนะครับพี่อาร์ตได้ปลากระพง1ตัวนะฮะก็ หลุดไป3ตัวนะมีกระพงตัวหนึ่งอีก2ตัวผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเสียเหยื่อไปเยอะมากนะครับเนื่องจากว่า ปลาค่อนข้างแรงดีนะครับ แล้วก็ ทางบ่อเอกนายหมาเองก็มีโปรโมชั่นนะไปดูได้ในเว็บFacebook ของทางเอกนายหมานะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่รู้สึกจะ550แต่ ปลาเก๋าเอาออกได้โลนึงแล้วก็ปลากระพงเอาออกได้2โลถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะฮะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ